ในตอนนี้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องถือว่าเป็น soft power ทางจังหวัดศรีสะเกษทั่วทั้งจังหวัดพี่น้องได้ยกให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็น soft power ไปแล้วนะคะ ล่าสุดสำหรับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้ เพิ่นโพสต์ว่าจั่งไหน เพิ่นโพสต์ว่านั่งดูการแสดงของน้องๆบ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมืองศรีสะเกษ น้องๆแทนตัวนักร้อง นักเต้น เป็นนักร้องชื่อดัง พิธีกรบอกว่าเป็นบ้านของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง อุ๋งอิ๋ง นางเอกวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง และเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวตำบลจาน โดยยกให้อุ๋งอิ๋งเป็น soft power ของตำบลไปแล้ว เดินผ่านตรงไหนพี่น้องก็พูดคำว่า soft power อย่างคล่องปากพี่น้อง กลายเป็นว่าเป็นคำติดปากพี่น้องประชาชนไปแล้ว และไม่ใช่แค่ติดปาก แต่ถ่ายทอดออกมาตรงกับความหมายด้วย ที่นี่ก็คงไม่ต้องไปนั่งอธิบายอะไรให้ชาวบ้านฟังหรอก ว่า soft power แปลว่าอะไร ใครที่ไม่เข้าใจก็ไปฟังชาวบ้านอธิบายให้ฟังดีกว่าพี่น้อง นี่สำหรับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายนี้ เพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์ในลักษณะแบบนี้ เพิ่นก็โพสต์ว่าสำหรับชาวตำบลจานพี่น้องกะได้ยกน้องอุ๋งอิ๋งให้เป็น soft power ประจำตำบลไปแล้วสำหรับคำว่า soft power หลายคนอาจสิบ่ทันได้รู้จักพี่น้องว่ามันคืออะไรสำหรับคำว่า soft power คือคนที่ได้นำเอาวัฒนธรรมไทยนำเอาประเพณีอีสานนะคะหรือว่านำเอาประเพณีประจำหมู่บ้านประจำตำบลของเจ้าของพี่น้อง อย่างคนไทยเฮาก็คือประเพณีอย่างหมอร้องหมอรำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ออกสู่ทั่วโลกกระจายกระแสมีชื่อเสียง แล้วทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในท้องถิ่นของตัวเองพี่น้องสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ใช้คำว่า soft power อย่างเต็มปาก แล้วในตอนนี้พี่น้องสำหรับชาวจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง แห่เรียกน้องอุ๋งอิ๋ง แห่ยกน้องอุ๋งอิ๋งให้เป็น soft power ไปแล้วนะคะ หลายคนพากันว่าเรียกน้องอุ๋งอิ๋งว่า soft power อย่างคล่องปากแล้วตอนนี้พี่น้อง เพราะว่าสำหรับผลงานของน้องถือว่าโดดเด่นมากๆ และก็การที่ว่า น้องอุ๋งอิ๋งได้เป็น soft power ของจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องนะคะ มันมีผลดีอย่างไรนะคะ ก็คือว่าจะยิ่งทำให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษเพิ่มมากขึ้นแล้วมันก็จะทำให้มีรายได้เข้ามาเพิ่มขึ้นด้วยพี่น้อง หลายคนเออน้องอุ๋งอิ๋งว่า soft power ตัวจริงเสียงจริงพี่น้องนะคะกะดีใจนำถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องของชาวบ้านหนองคูกันเลยทีเดียวสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้ทำให้ เอฟ ซี ทั่วโลกพี่น้อง หันมารู้จักชาวจังหวัดศรีสะเกษหันมารู้จักบ้านหนองคูนะคะ ตอนนี้ไปทางใดนะคะ ตอนนี้ไปในบ้านหนองคูถ้าถามว่ารู้จักอุ๋งอิ๋งบ่หลายคนก็สิเว้าเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า ลูกสาวข่อยพี่น้องนะคะ พูดได้ออกมาเต็มปากเต็มคำ เพราะว่าถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวบ้านหนองคูกันเลยทีเดียวพี่น้องนะคะกะดีใจนำสำหรับชาวจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะถือว่าอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเป็น soft power ตัวจริงเสียงจริง ต้องยอมรับอีหลีพี่น้องว่ากระแสของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ มีเยอะจริงๆนะคะ ลากาสำหรับในวันนี้ถือว่าเป็นวันพักผ่อนพี่น้องของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อก็มีการทำการแสดงคือเก่านะคะสำหรับมื้อนี้ทางด้านครูหมอนอิงก็ได้มีการทำเป็นคลิปออกมาให้เฮาได้เบิ่งหลายคลิปอยู่พี่น้อง คลิปเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลายคนก็ได้เข้าไปเบิ่งนะคะ หลายคนก็พากันไปชมความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนพี่น้องของอ่าสมาชิกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วถึงแม้ว่าจะเป็นวันพักผ่อนแต่น้องอุ๋งอิ๋งก็ยังคงฝึกร้องฝึกรำอยู่เหมือนเดิม ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองพี่น้อง ถึงแม้ว่าสิบ่มีการทำการแสดง แต่น้องก็ยังคงฝึกรำร้องเพลงอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้องนะคะ หลายคนก็ว่าป๊าดน้องคือขยันคักแท้นะคะ เลยทำให้น้องมีกระแสปัง เพราะว่าน้องไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง นี่ล่ะพี่น้อง คันห่าเฮ็ดให้เจ้าของดังนะคะกะสิเฮ็ดให้วงดังไปนำกะสิเฮ็ดให้คนรอบข้างดังไปนำสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถ้าใครได้มาอยู่ใกล้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วจะดังไปกับน้องทุกคนนะคะ แล้วไม่ใช่เพียงแค่อยู่ใกล้น้องอย่างเดียวพี่น้อง ต้องคิดดีทำดีกับอุ๋งอิ๋งด้วย ถึงจะได้ดี เห็นบอบ่ว่าสิเป็นทางด้านคุณบิวตี้ คนยกรังให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็อีกหลากหลายคนเหล่ายูทูบเบอร์ บ่ว่าสิเป็นใน อ่า ศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็ดีพี่น้อง หรือว่าสิเป็นเหล่ายูทูบเบอร์ทั่วไปที่ไม่ใช่สมาชิกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ทำ YouTube พี่น้อง ใครก็ตามที่ได้ไปถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งกะเล่นนำคือว่าคิดคอนเทนต์ซอยให้ความร่วมมือในการถ่ายคลิปพี่น้อง แล้วจะทำให้ มีนะคะ นี่ล่ะถือว่าเป็นความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง การที่ว่าน้องให้ความร่วมมือกับเหล่ายูทูบเบอร์ที่ไปถ่ายน้อง นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ แฮ่งสิเฮ็ดให้แฮ่งสิเฮ็ดให้เหล่ายูทูบเบอร์นี่กระจายกระแสของน้องมากยิ่งขึ้นพี่น้องนะคะ แล้วก็แฮ่งสิเฮ็ดให้น้องดังแบบนี้ต่อๆไปนะคะ นี่ถือว่า น่ารักสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เหล่ายูทูบเบอร์หรือว่าสิเป็น ช่องข่าวหลายช่องนะคะ มาทำข่าวเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพราะว่าการร่วมมือดีมากนะคะ นั่นละพี่น้องนะคะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดศรีสะเกษที่มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นที่รู้จักหลักกะถือว่าน้องนะคะได้เป็น soft power ประจำจังหวัดประจำตำบลไปแล้วนะคะ นี่ละ ย่างไปไสนะคะ ในจังหวัดศรีสะเกษคันถามว่ารู้จักน้องอุ๋งอิ๋งบ่นะคะ หลายคนสิว่าเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า ลูกสาวข่อย นะคะ เพราะว่าหลายคนกะนี่ล่ะว่าน้องอุ๋งอิ๋งกะถือว่าเป็นลูกสาวเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องนะคะ ได้สร้างชื่อเสียงให้กับชาวจังหวัดศรีสะเกษมากมาย นะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ